การเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อมีแรงมากระทำตอนที่สอง
สวัสดีค่ะน้องๆ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องการทำให้วัสดุเปลี่ยนแปลงเมื่อมีแรงมากระทำ การทำให้วัสดุเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงได้แก่ การบีบ การบิด การดัด สิ่งเหล่านี้จะทำให้วัสดุเปลี่ยนรูปร่างไปนะคะ แต่ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เราไปดูกันต่อดีกว่าค่ะ ว่ามีแรงอะไรอีกบ้าง ที่สามารถทำให้วัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลง
คุณครูครับ นอกจากการบีบ การบิด และการดัดแล้ว ยังมีอะไรอีกบ้างครับ ที่ทำให้วัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลง
การทำให้วัสดุเปลี่ยนแปลงรูปร่าง นอกจากการออกแรงทั้งสามอย่างนั้นแล้ว ก็จะมีการทุบและการดึงค่ะ
การทุบและการดึงเหรอคะ
ใช่แล้ว การทุบก็คือ การออกแรงกระแทกทำให้วัสดุแตกหรือยุบ อย่างเช่น การทุบก้อนอิฐค่ะ ส่วนการดึง คือการออกแรงดึงทำให้วัสดุยืดขยายมากขึ้น เช่นการดึงลูกโป่งอย่างไรล่ะคะ
เรามาดูอุปกรณ์การทดลองกันนะคะน้องๆ ค้อน ก้อนอิฐ หนังยางรัดของ กระป๋องน้ำอัดลม วิธีการทดลองมีดังนี้นะคะ ให้น้องๆออกแรงทุบก้อนอิฐ โดยใช้ค้อนนะคะ แล้วสังเกตผลที่เกิดขึ้น ต่อมาให้น้องๆออกแรงทุบกระป๋องน้ำอัดลม โดยใช้ค้อนแล้วสังเกตผลค่ะ สุดท้ายให้น้องๆออกแรงดึงหนังยางรัดของด้วยมือทั้งสองข้าง ดึงค้างไว้สักครู่ แล้วปล่อย อย่าลืมสังเกตผลด้วยนะคะ
จากการทดลองเด็กๆจะเห็นว่าเมื่อเราออกแรงทุบก้อนอิฐโดยใช้ค้อนทำให้ก้อนอิฐแตกออกจากกัน และเมื่อเราออกแรงทุบกระป๋องน้ำอัดลมโดยใช้ค้อนกระป๋องน้ำอัดลมจะยุบและแบนลงไป สามารถสรุปผลการทดลองได้ว่า การออกแรงตีหรือทุบลงบนวัสดุบางชนิด อย่างเช่นอิฐ จะทำให้วัสดุแตกออกเป็นชิ้นเล็กๆ แต่วัสดุบางชนิด อย่างเช่น โลหะ อาจจะยุบหรือแบนก็ได้ค่ะ การดึงก็เช่นกันค่ะ เราดึงหนังยางรัดของจะยืดออก แต่เมื่อเราปล่อย หนังยางรัดของจะหดตัวกลับเข้าที่เดิม ทำให้เราสรุปได้ว่า เมื่อเราใช้มือออกแรงดึง วัสดุที่มีความยืดหยุ่น อย่างเช่นยาง เมื่อปล่อยมือแล้ว วัสดุเหล่านั้นก็จะสามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ค่ะ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
เรามาทดสอบความรู้กันดีกว่าค่ะ โดยให้น้องๆ เลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดค่ะ
ข้อหนึ่ง เมื่อเราออกแรงทุบ สิ่งของใดจะเกิดการเปลี่ยนแปลง กระถางต้นไม้ดินเผา ข้อสอง วัสดุในข้อใดเมื่อออกแรงดึงแล้วจะกลับสู่สภาพเดิมได้เมื่อปล่อยมือ ยาง ข้อสาม เมื่อเราออกแรงทุบ สิ่งของใดจะยุบและแบน เศษเหล็ก
เมื่อเราออกแรงทุบกระถางต้นไม้ดินเผา จะเกิดการเปลี่ยนแปลง จะทำให้กระถางดินเผาแตกเป็นชิ้นเล็กๆ เมื่อเราออกแรงดึง สิ่งของที่ทำด้วยยาง แล้วปล่อยมือ ของสิ่งนั้นจะสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ เพราะยางเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นค่ะ เมื่อเราออกแรงทุบสิ่งของบางชนิด เช่น เศษเหล็ก จะยุบและแบน ในขณะเดียวกัน สิ่งของบางอย่าง เช่น จานแก้ว และก้อนหิน อาจจะแตกเป็นชิ้นเล็กๆ
อย่าลืมทำการบ้านและทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะเด็กๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่คาบหน้านะคะ